สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาให้ความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับมะลิ 105 นะครับ ช่วงระยะออกรวง แล้วก็ควรปล่อยน้ำทิ้งตอนช่วงรวงเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายกันต่อให้ละเอียดสักหน่อยนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ ในลักษณะต่างๆ 3 รูปแบบที่เราจะแนะนำนะครับ รูปแบบแรกเลยก็คือ ถ้าข้าวอยู่ในลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นแบบนี้ ก็คือรวงยังไม่งวยนะครับ เมล็ดยังไม่มีนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้งวยแต่เมล็ดยังไม่มี อันนี้คือ สามารถ มีน้ำได้ขลุกขลิกหรือว่าดินชื้นนะครับ สามารถยังอยู่ได้แล้วก็เป็นน้ำนมได้นะครับ กับชนิดที่2นะครับ ก็คือชนิดแบบนี้นะครับ ชนิดที่2ก็คือ ชนิดที่ ข้าวเนี่ยออกรวงมาเริ่มงวยแล้วนะครับ หรือว่างวยพูดง่ายว่างวยไปครึ่งเม็ดครึ่งรวงแล้วนะครับ งวยไปครึ่งรวงแบบนี้ก็คือปลายเม็ดเนี่ยเริ่มมีน้ำนมแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยระบายน้ำออกได้เลยนะครับ เหลือให้ดินชื้นๆไว้ หรือว่าดินเฉาะแฉะไว้ ก็คือ2รูปแบบเนี้ย นะครับ ก็คือต้องดินชื้นๆดินเฉาะแฉะไว้นะครับ หรือเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ ดินชื้นๆดินเฉาะแฉะไว้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ข้าวก็อยู่ในลักษณะงวยแบบนี้นะครับ นี่ ก็ปล่อยน้ำออกหรือว่าดินชื้นได้ แต่ในสภาพความเป็นจริงแล้ว ข้าวแบบเนี้ย ปัญหาที่เราเกิดกันก็คือเราปล่อยน้ำออกไม่ได้นะครับทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าน้ำเรามันเยอะนะครับ น้ำมันท่วมนะครับ ก็คือในสภาวะปลาย เขาเรียกปลายตุลาเนี่ยก็คือเข้ากันยาตุลาเนี่ยฝนมันจะชุกนะครับ ฝนชุก น้ำท่วมน้ำเยอะนะครับ เราไม่สามารถควบคุมน้ำได้นะครับ ผมพูดจริงๆนะ ข้าวเราก็ถึงได้ประมาณว่ารวงเล็กบ้าง น้ำท่วมท้องบ้างรวงไม่ดีบ้าง แล้วแถมจะเจอปัญหากับนกอีกนะครับเนี่ย ข้าวเริ่มยังไม่ทันได้งวยยังไม่ทันอะไรก็เพราะว่าน้ำมันเยอะนะครับ นี่นะครับ สภาพอย่างนี้นะครับ ปล่อยน้ำได้เลยนะครับ นี่สภาพแบบนี้เนาะก็คือข้าวงวยแบบนี้ปล่อยได้เลยนะครับ ปล่อยน้ำได้ ถ้าปล่อยได้นะครับ ส่วนตัวผมปล่อยไม่ได้นะครับ น้ำเยอะ ส่วนสภาพแบบนี้นะครับ สภาพรวงแบบนี้เนาะเนี่ยรวงใหญ่พวกนี้เนี่ยครับเนี่ยอย่างที่ผมจับอยู่2รวงเนี่ยถ้าสภาพแบบนี้ห้ามปล่อยน้ำนะครับ ให้มีน้ำเยอะได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าบางรวงยังออกไม่หมดเลยด้วยซ้ำ นะครับ ก็ฝากไว้เนาะ ก็นี่คือมะลิ 105 นะครับ แปลงหลังบ้านผม ก็ลักษณะ มีออกรวงหมดแล้วครบแล้วนะครับก็คือมันจะมีออกรวงปะปลายบ้างนะครับก็เนี่ยดูนะครับนี่ ก็คือออกรวงโน้มแบบนี้บ้างก็ คือพวกออกก่อนหรือว่าพวกที่เพิ่งจะออกทีหลังหรือว่าออกปะปลายอันเนี้ยก็คือเราสังเกตว่าข้าวออกทีออกหมดแล้วเราก็เตรียมตัวฉีดอะโมเล่ได้นะครับ และลักษณะข้าวแบบนี้นะครับไม่ต้องถามว่าเกิดจากอะไรนะครับไอ้ที่เป็นสีขาวๆพองๆที่รอยจิกนี่คือนกทั้งหมดเลยนะครับข้าวที่เป็นสีขาวๆแบบนี้คือนกอ่ะมันมา เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนกเนี่ยมันมากัดใช่ไหมครับมันกัดจิกตรงนี้จิกตรงนิ้วโป้งเนี่ยจิกปุ๊บแล้วมันก็รีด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 น้ำนมออกมาจากเมล็ดข้าวนะครับมันคือนกกระจาบหัวหมู นะครับก็อธิบายชัดเจนเนาะนี่แบบนี้นะครับแบบนี้ ปล่อยน้ำได้เลยนะครับนี่ ถ้ารวงเป็นแบบนี้นะครับนี่รวงเป็นแบบนี้ปล่อยน้ำได้เลยถ้าโน้มแบบนี้แล้วเนาะนี่อย่างนี้นะครับ ถ้ารวงโน้มเหมือนแปลงแบบนี้แล้วเนี่ยปล่อยน้ำได้เลยเนี่ย ถ้ารวงแบบนี้นะครับสามารถปล่อยน้ำออกให้เหลือเฉาะแฉะได้เลยนะครับส่วนถ้ารวงแบบนี้นะครับห้ามปล่อยน้ำนะครับมีน้ำเท่าไหร่อัดใส่ให้เยอะๆนะครับแบบนี้เนาะก็คือช่วงตากเกสรนั่นเองนี่เรียกตากเกสรนะครับอันนี้เรียกเลิกตากเกสร ก็คือระยะเนี้ย เราจะรอให้ออกรวงแบบนี้หมดนะครับเนี่ย ถ้าข้าวออกรวงแบบนี้หมดเราจะฉีดอาโมเล่ได้นะครับหรือว่ารอให้อยู่ในระยะแบบนี้ก็ฉีดอาโมเล่ได้ ถามว่าระยะนี้ฉีดได้ไหม ไม่ทันแล้วนะครับถ้าระยะแบบนี้ก็คือรวงมันจะเป็นเม็ดดำเม็ดด่างไปแล้วนะครับไม่ทันแล้วส่วนปัญหาเม็ดแตกเม็ดลายเม็ดขาวแบบนี้นะครับเม็ดแตกเม็ดลายเม็ดขาวแบบนี้ มันคือนกกระจาบหัวหมูมันจิกน้ำนมข้าวในเมล็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะโดนน้ำค้างโดนเชื้อราโดนอะไรเข้าไปในเมล็ดเสร็จแล้วก็แตกเป็น ลาดอกกระถินก็เหมือนที่พี่ๆหลายๆคนถามว่า ลาดอกกระถินเกิดจากอะไรก็เกิดจากเม็ดแตกเม็ดแตกเกิดจากอะไรก็เกิดจากปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมนที่เราใช้นะครับปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมนที่เราใช้แล้วก็เกิดจากนกกระจาบหัวหมูเนี่ยนะครับเนี่ยมันมารีด น้ำนมจากเม็ดข้าวเนี่ยออกไปเสร็จแล้วน้ำนมตรงนี้ก็จะจับตัวกับเชื้อโรคแบคทีเรียที่มาจากน้ำค้าง นะครับแล้วก็ทำให้เป็น ลาดอกกระถินเสร็จแล้วลาดอกกระถินมันก็ระเบิดแล้วก็แพร่กระจายลามไปสู่ข้าว รวงอื่นนะครับอันนี้ก็คือสภาพความเข้าใจเนาะ ก็ชัดเจนนะครับคงเป็นคลิปที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับก็คือ ประมาณนี้นะครับนี่ข้าวแบบนี้ ปล่อยน้ำได้เลยนะครับนี่นะครับ ข้าวแบบนี้ปล่อยน้ำออกได้เลยนะครับงวยแบบนี้แล้วปล่อยออกนะครับนี่งวยแบบนี้แล้วปล่อยออกได้เลยนะครับน้ำ ปล่อยออกได้เนาะ ถ้าอยู่สภาพอย่างนี้ มีน้ำต้องวิสัยนะครับสภาพอย่างนี้อย่าปล่อยออกนะครับหรือสภาพแบบนี้ ดูโดยรวมนะครับดูโดยรวม ถ้าโน้มโดยรวมแล้วหรือว่ารอบหลังอะโมเล่10 วันผมดีดง่ายๆออกรวงประกายสีทองหมดแล้ว ฉีดอะโมเล่10 วัน ก็ระบายน้ำออกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเริ่มงวยเริ่มสลายเกสรหมดแล้วก็ ออกรวงหมด อันนี้ผมก็ รอเขาออกรวงให้หมดนะครับเพราะว่ามันยังออกรวงไม่หมดเนาะลักษณะข้าวก็อยู่ในการระยะการตากเกสรบ้างออกรวงบ้างหรือว่ายังออกไม่หมดบ้าง นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่อาจจะตามทุกท่านทันนะครับก็คือ ระยะไหนควรปล่อยน้ำก็นี่นะครับระยะนี้ควรปล่อยน้ำนะครับนี่ ชัดเจนนะครับนี่รู้เรื่องนะครับ ก็คือก่อนถึงระยะเนี้ย ก่อนถึงระยะโน้มรวงที่จะปล่อยน้ำแบบเนี้ย ท่านต้องฉีดอะโมเล่ไปแล้วถูกไหมครับอ่ะ ก็คือ จากเริ่มแรกปุ๊บมันจะมาอยู่ในระยะนี้ใช่ไหมครับเรียกตากเกสร เราก็จะเริ่มดูเมล็ดข้าวว่าอ้าปากไหมถ้าเมล็ดข้าวไม่อ้าปาก หรือว่าเมล็ดข้าว สังเคราะห์แสงหรือว่า ผสมเมล็ดเสร็จเรียบร้อยเราดูก่อนนะครับ เราก็ ฉีดอาโมเล่ได้เลยถ้าผสมเรียบร้อยแล้วแนะนำว่าฉีดเช้ากับเย็น เช้าในที่นี้ก็ไม่เกิน 3-4 โมงเช้า และก็ไม่เกินเย็นไม่เกินเย็นก็คือ3 โมงเย็น ยันมืดเลยไม่มีปัญหาเมื่อท่านฉีดเสร็จปุ๊บข้าวก็จะเริ่มมีอยู่ในลักษณะประมาณนี้ เริ่มโน้มลวงนิดๆแล้วก็จะเริ่มมาอยู่ในระยะนี้ นะครับแล้วเราก็ปล่อยน้ำได้เลยนะครับโอเคเนาะแต่บ้านผมเสียใจด้วยนะครับ ปีนี้คงปล่อยน้ำกันไม่ได้ เพราะว่าน้ำ ท่วมบ่อไปแล้วครับก็คือดูตรงไหนมันก็มีแต่น้ำแล้วนะครับข้าว ไม่มีเจ้าไหนที่จะได้ดีแล้วครับปีนี้เพราะว่าน้ำมันเยอะมากนะครับ ลักษณะข้าวก็ตามมีตามเกิดตามสิ่งแวดล้อม อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่ามะลิ105การทำไร่ละตันหรือว่าไร่ละ90ถังขึ้นเนี่ยปัจจัยมันเยอะนะครับ บางทีเราจะฉีดยาก็ฉีดไม่ได้เพราะฝนมันตก บางทีข้าวจะได้ตากเกสรจะได้รับเกสรจะได้ผสมเกสรก็ดันฝนตกอากาศปิด ตอนข้าวผสมเกสรดีกำลังออกรวงดีกะว่าจะได้เก็บเกี่ยวข้าวตั้งข้าวยืนต้นบ้าง ก็ดันเกิดพายุเกิดฝนตกรุนแรงเกิดน้ำมา ข้าวก็ล้ม ทับน้ำล้มแฉะน้ำแหวะน้ำ แล้วข้าวจะไปมีเวลาพักฟื้นหรือฟื้นตัวจากผลกระทบธรรมชาติได้ยังไงนะครับอันเนี้ยเราแก้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำตามสภาพ อย่างที่บอกหว่านข้าวให้หนาที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับก็คือ3ถังไม่เกิน3ถังครึ่งนะครับมะลินะมะลิ105ก็แนะนำให้หว่านอยู่ที่3ถังหรือ30กิโลต่อไร่นะครับ สำหรับคนที่จะหว่านช้าส่วนหว่านก่อนหรือว่าหว่านช่วงเมษาเนี่ยผมแนะนำว่าให้หว่านแค่25โลนะครับหรือ ไม่เกิน 2.5 ต่อไร่นะครับ ก็ตามนี้เนาะเพราะว่าถ้าหนาเกินไป รวงมันไม่ใช่เป็นฝอยนะครับหรือว่ารวงมันไม่ใช่ว่าเล็กมันจะไม่ได้รวงเลยนะครับมันก็จะกลายเป็นแบบนั้นเอาเป็นว่า ท่าน สังเกตจากข้าวพวกท่านดีกว่านะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าหลายพื้นที่ไม่เหมือนกันสังเกตข้าวพวกท่านดีกว่าว่า ท่านตอนท่านข้าวท่านออกรวงมาแล้วเนี่ย ลักษณะข้าวพวกท่านมีช่องว่าง มีระยะลำต้นระยะความห่างของรวงเนี่ย มากน้อยแค่ไหนเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าข้าวเราเนี่ย สามารถที่จะ เติมข้าวเข้าไปอีกได้ไหมช่องว่างระหว่างต้นกับรวงเนี่ยหรือว่าระหว่าง ข้าวใต้ล่างเนี่ยมันหนาแน่นหรือเปล่าถ้ามันไม่หนาแน่นรวงมันไม่แน่นต้นมันไม่แน่น เราก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนข้าวหรือว่าเพิ่มจำนวนเมล็ดพันธุ์ลงไปอีกได้นะครับแล้วก็เพิ่มปุ๋ยใส่เข้าไปอีกหน่อยแล้วก็ควรฉีดบำรุงใบในช่วงระยะที่ข้าวเป็นแบบนี้นะครับ ฉีดถึงบ้างไม่ถึงบ้างให้เป็นละอองก็ยังดีนะครับ วันนี้ก็คงได้ความรู้ หลายๆเรื่องหลายๆราวเพราะว่าผมก็ใกล้จะจบ กิจกรรมข้าวมะลิ105แล้วนะครับเพราะว่าออกรวงหมดแล้วผมก็เหลือทำคลิปบอกพวกท่านอีกแค่2คลิปนะครับก็คือ อาโมเล่ กับ สรุปผลเก็บเกี่ยวนะครับก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเนาะ ก็พาทุกท่านชมแล้วก็อธิบายเรื่องการปล่อยน้ำเรื่องการออกรวงการอะไรผมก็บอกหมดแล้วเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับ มากต้นก็มากรวง มากรวงก็มากเมล็ดนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ